สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับนะอ่าก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับ แคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับ อ่า อี พี นี้นะครับก็องค์ละห้าร้อยบาททุกรายการนะครับเนาะราคาเดิมราคาย่อมเยานะครับแล้วก็วันนี้นะครับอ่าก็จะมีรายการ สุดท้ายนะครับก็จะคนละราคานะครับเนาะเดี๋ยวรอชมกันได้นะครับนะว่าจะเป็นพระอะไรนะครับอ่าไม่เสียเวลานะครับนี่ครับรายการที่หนึ่งครับองค์นี้ครับอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่อ่าพิมพ์ใหญ่วัดระฆังเนาะนี่ขอบตัดสวยๆเลยอ่าโอ้โหหลังนี่มีอ่าเขาเรียกว่าบางคนจะเรียกว่ารูพุนตามดเลยนะครับเกิดจากการเอ่อ ทำปฏิกิริยาทางวิทยาศาสตร์นะครับเนาะอ่าเนี่ยครับก็กายภาพก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับโอ้โหองค์พระนี่ อ่ะเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับพี่อ่ายุบยุบย่นย่นแบบนี้เลยนะครับ อ่ารบกวนนะครับเนาะเน้นย้ำกันทุก อี พี นะครับพี่ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจแล้วก็ทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยนะครับเนาะอ่ะนี่ครับขอบตัดสวยๆแบบนี้เลยครับนี่ครับโอ้โหดูครับร่องรอยการปิดนะครับพี่ นี่ครับโอ้โห อ่านี่ครับ อ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่หนึ่งนะครับผมรายการที่หนึ่งนะครับ ต่อไปครับรายการที่สองครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าองค์นี้ครับจะมีการลงรักมาด้วยนะครับพี่อ่าเนี่ยครับมีคราบรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะมีคราบรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่าชอบถูกใจทักไลน์โทรมาปิดกันได้เลยนะครับนี่ครับโอ้โหดูครับพี่ คราบรักเก่าๆแบบนี้เลยครับอ่าเม็ดมวลสารผงวิเศษเม็ดกรวดทรายนะครับเนาะโอ้โหนี่ครับ อ่านี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าๆถึงยุคเลยนะครับแล้วแถมองค์นี้ครับพี่อ่ายังคลาสสิกนะครับเนาะโดยการลงรักมาด้วยนะครับผม อ่าองค์นี้ครับมีการลงรักมาด้วยนะครับ อ่านี่ครับผงวิเศษนี่ครับเป็นเม็ดก้อนๆแบบนี้เลยนะครับอ่า ชอบถูกใจทักมาปิดเลยนะครับพี่อย่ารอช้านะครับอ่า นี่ครับหลังองค์นี้ก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่อ่าจะเป็นหลังเรียบนะครับเนี่ยครับโอ้โหมีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยนะพี่นะ อ่ามีคราบน้ำมันตังอิ้วด้วยเนาะ อ่านี่ครับรายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามครับ อ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าองค์นี้ครับเนื้อหาก็น่าจะเป็นพระฝากกรุนะครับเนี่ยอ่าจะมีคราบกรุเนาะ อ่ะเนื้อก็จะออกแก่ตังอิ้วนะครับพี่อมน้ำตาลนะครับไปทางโซนวัดระฆังนะครับ โอ้เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่อันนี้คาบกุคาบไข่ขึ้นเลยนะครับนะอ่าคาบกุคาบไข่นี่ขึ้นเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับชอบถูกใจพี่กันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ อ่านี่ครับอือโอ้โหนี่ครับอ่า นี่ครับดูครับพี่ๆเห็นไหม นี่ครับพระฝากกรุเนาะอ่านี่ครับเนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ หลังก็มีรอยยุบรอยย่นนะครับคาบกรุคาบไข่ขึ้นนะครับพี่คาบกรุ คาบไข่เต็มด้านหลังเลยเนาะ อ่านะครับรายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับอ่าองค์นี้ครับเป็นเอ่อพิมพ์ฐานแซมวัดระฆังนะครับผมโอ้โหนี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ อ่านี่ขอบตัดถือว่าสวยเลยนะครับพี่อ่าขอบตัดสวยๆเลยเนาะ อ่ะลงกล้องให้ดูครับ อ่าองค์พระนะครับเนาะจะออกแก่อ่าเขาเรียกว่าน้ำมันตังอิ้วนะครับ อ่าองค์นี้เข้มเลยนะพี่นะน่าจะส่วนผสมของน้ำมันตังอิ้วค่อนข้างเยอะเลยเนาะ อ่าหน้าตักคล้ายสากตำข้าวนะครับพี่อกล่องนะครับหูจดบ่าจดไหลเลยนะครับผม อ่าหูจดบ่าจดไหลเลยนะครับกายภาพนี่โอ้โหดูครับเห็นไหมอ่ายุบย่นแบบนี้เลยนะครับพี่พี่ครับ อ่ากายภาพนี่ยุบย่นแบบนี้เลยเนาะ อ่าชอบถูกใจนะครับพี่อย่ารอช้านะครับนะ อ่าผมบอกเลยว่าพระแบบนี้นะครับพี่เก็บไว้ให้ลูกให้หลานก็ได้นะครับเนาะ อ่านี่ครับจะอ่าคล้องขึ้นคอได้เหมือนกันนะครับ อ่าองค์นี้ครับรายการที่สี่นะครับผมรายการที่สี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ อ่านี่ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผิวเปิดนะครับพี่อ่าเนื้อสวยๆเลยนะครับนี่ครับโอ้โหเม็ดกรวดมวลสารต่างๆนะครับเต็มองค์พระเลยนะครับพี่ นี่ครับอ่าชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเห็นไหมครับพี่มวลสารค่อนข้างอ่าเยอะเลยเนาะอ่านี่ครับมีคราบลักรำด้วยนะครับพี่ผิวพระองค์นี้ครับอาจะเปิดเนาะ อ่ะผิวพระองค์นี้จะเปิดนะครับพี่เพราะว่าอ่าน่าจะถูกับเนื้อนะครับพี่แล้วก็ทำให้พระเนี่ยผิวเปิดนะครับโอ้โหแต่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหดูนะครับพี่ๆเห็นไหมมวลสารต่างๆนี่ผงวิเศษนะครับ อ่านี่ครับโอ้โห สวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าส่วนด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ อ่าด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับอ่านี่ครับ องค์นี้นะครับรายการที่ห้านะครับพี่รายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกครับอ่าอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ที่ฝากกรุนะครับเนาะอ่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับโอ้โหดูเนื้อหาครับพี่ นี่ครับ อ่า ลงกล้องเลยนะครับ อ่า มีคราบกุคราบไขนะครับ ตามธรรมชาติเลยนะครับพี่ผิวตามธรรมชาติเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหสวยๆแบบนี้ครับพี่ อ่าราคาหลักร้อยเองเนาะอ่าเนี่ยครับ ขอบตัดครูดสวยเลยนะครับอ่า อ่านี่ครับโอ้โห ด้านหลังก็มีคราบกุเนาะอ่าคราบไข่ขึ้นนะครับ อ่านี่ครับเกาะเป็นผลึกเลยนะครับพี่เกาะเป็นผลึกเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับ อ่าตรงนี้ครับรายการที่หกนะครับพี่รายการที่หกนะครับ ต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับอ่าเนื้อหาก็จะไปทางโซนวัดระฆังเลยนะครับพี่ อ่าเนื้อหาไปทางโซนวัดระฆังเลยนะครับ อ่านี่ครับอืมอันนี้ก็จะออกแก่น้ำมันถังอิ้วนะครับเนาะอ่าเนี่ย ตรงนี้ อ่าจะออกแก่น้ำมันถังอิ้วเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับโอ้โหนึกนุ่มนะครับ อ่ามีคราบอ่าคราบไข่ขึ้นด้วยเนาะอ่า นี่ครับสวยๆแบบนี้ครับราคาหลักร้อยนะครับ <coughs> อ่านี่ครับขอบตัดครูดสวยเลยเนาะ มาดูด้านหลังครับนี่ครับ หลังนะครับพี่เห็นไหมมีคราบผลึกไขขึ้นเลยนะครับแล้วก็เนื้อนี่ยุบย่นชัดเจนเลยนะครับนะ เนื้อยุบย่นชัดเจนเลยครับรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่แปดครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เจดีย์ครับวัดระฆังเนาะอ่านี่มีคราบรักเก่าด้วยนะครับ คราบรักเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่านี่ครับโอ้โหดูครับเห็นไหมมีองค์นี้จะลงรักเก่ามาเนาะอ่า มวลสารก็ชัดเจนแบบนี้เลยนะครับเม็ดกดมวลสารต่างๆนะครับพี่ อ่านี่ครับชอบถูกใจนะครับน้องแบบไหนนะครับทักมาได้เลยนะครับพี่ อ่านี่ครับขอบตัดนะครับโอ้โหรอยขูดสวยๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับ มวลสารเต็มเลยเห็นชัดเจนด้วยเนาะอ่า อ่าตรงนี้ครับรายการที่แปดนะครับพี่จำหมายเลขให้ดีนะครับนะจำหมายเลขให้ดีแล้วก็จำ อ่า อี พี ด้วยนะครับ <coughs> จำ อี พี ให้ดีด้วยเนาะ อ่ารายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้าครับ อ่าองค์นี้ครับพิมพ์เส้นด้ายอีกหนึ่งองค์ครับพี่โอ้โหองค์นี้ครับเก่าๆเลยเนาะอ่าองค์นี้จะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ด้วยนะครับพี่อ่ามีเส้นกรอบบังคับพิมพ์ นะครับ องค์ก็ออกแก่น้ำมันต่างอิ้วนะครับพี่ เนี่ยครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายเนาะเนื้อหาวัดระฆังเลยนะครับ แบบนี้นะ อ่าเนี่ยครับชอบถูกใจครับปิดกันเข้ามาได้นะครับพี่โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ ขอบตัดครูดแบบนี้เลยนะครับโอ้โห อ่านี่ครับ ดูด้านหลังครับ นี่ครับอือดูดิพี่ มวลสารวัดระฆังทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยผงขี้เถ้าใบลานเนาะผงวิเศษนะครับปูนเปลือกหอยนะครับ อ่ะรายการที่เก้านะครับพี่ ต่อไปครับรายการที่สิบครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับพี่เนื้อนุ่มๆเลยเนาะ อ่านี่ครับ เนี่ยครับเนื้อดูแล้วละมุนตานะครับเนาะมันจะมีคราบผลึกนะครับพี่กำลังก่อตัวเลยนะครับเห็นไหมอ่าเนี่ยครับเป็นคราบขาวๆเนาะ อ่านี่ผมคิดเท่าใบลานนะครับอ่าเนื้อหนึกนุ่มเลยนะครับองค์นี้ครับมีเส้นสีธนะด้วยนะครับพี่องค์นี้สันแข้งคมนะครับ อ่าเนี่ยครับช่วงองค์พระนี่ก็จะดูหนึกนุ่มเลยเนาะอ่า อ่านี่ครับพระสวยราคาหลักร้อยนะครับพี่บอกเลยว่า คุ้มแน่นอนนะครับพี่คุ้มแน่นอนเนาะ นี่ครับขอบตัดรอยครูดรอยย่นแบบนี้เลยนะครับอ่า อ่านี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับอ่ะมาดูด้านหลังครับหลังนี่เป็นหลังกระดานนะครับนี่มีร่องรอยการกดกระดานตรงปลายนะครับเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับรายการที่อ่ารายการที่สิบนะครับพี่รายการที่สิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่ครับพี่เนื้อแตกลายสังคโลกเลยนะครับโอ้โหนี่ครับ มีรอยขอบปีต่างๆเลยเนาะ อ่านี่แตกลายสังคโลกนะครับพี่ ลงกล้องนะครับนี่ครับเกตตรงนี้ทะลุซุ้มนะครับเนาะ เนื้อนะครับจะมีความหนึกแกร่งนะครับพี่เนื้อองค์นี้จะมีความหนึกแกร่งเลยนะครับ ฐานชั้นกลางก็คมนะครับ อ่าองค์พระสมส่วนนะครับเนาะ อ่าเกศทะลุซุ้มด้วยนะครับ นี่มวลสารดินเจ็ดปลาเจ็ดโป่งนะครับ อ่านี่ครับขอบตัดรอยครูดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนาะจะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ใกล้ๆขอบนี่จะมีร่องรอยปรินะครับ แบบนี้นะอ่าเนื้อก็ แตกลายสังคโลกนะครับพี่อ่านี่ครับโอ้โหสวยมากๆนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยครับพี่นี่โอ้โหหลังยุบย่นเลยนะครับองค์นี้ก็น่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับเนาะ อ่านี่ครับ โอ้โหพี่พระผ่านมาเป็นร้อยปีนะครับเนาะจะให้อยู่สภาพสมบูรณ์นี่เอ่อคงเป็นไปได้ยากนะครับพี่นอกจากจะเก็บไว้ที่ดีๆมากเลยแล้วก็นอกจากจะอยู่ในหีบนะครับพี่เก็บไว้อย่างดีอย่างนั้นนะครับเนาะถึงจะเจอแบบพระสภาพดีๆนะครับ นี่ครับโอ้โห นี่อันนี้คือเก่าถึงยุคเลยนะครับ อ่ะนี่ครับโอ้โหสวยแบบนี้เลยนะครับ หลังก็เนี่ยครับมีรอยยุบรอยย่นนะครับ อ่า รายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามครับ อ่านี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนาะเนื้อค่อนข้างแห้งแกร่งนะครับพี่ อาจจะมีความนึกแกร่งครับหลังยุบย่นแบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่ครับโอ้โหดูพี่เห็นไหม เนื้อนี่เป็นเม็ดๆเลยเนาะ อ่าชอบถูกใจพี่กันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่านี่ครับมวลสาร ชัดเจนแบบนี้นะครับพี่ อ่านี่ขอบตัดคูดย่นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับอืม อ่าตรงนี้นะครับรายการที่สิบสามนะครับพี่รายการที่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสี่ครับ อ่าตรงนี้ครับเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังมีตาปั๊มมัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับเนาะ ตรงนี้ก็จะมีคราบกรุคราบสนิมนะครับเนาะอองอ่าเราก็จะออกแก่ตังอิ้วนะครับพี่ ตรงนี้ก็จะออกแค่อ่าตังอิ้วเนาะ เนี่ยครับโอ้โห อ่านี่ครับมีคราบกรุคราบสนิมขึ้นแบบนี้เลยนะครับ อ่าด้านหลังครับอ่ามีตาปั๊มมัดใหม่อมตะรสด้วยนะครับผม อ่ารายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบห้าครับ <coughs> อ่านี้ครับเป็นเอ่อพิมพ์ใหญ่นะครับเนาะ อ่านี่ครับอันนี้ก็เลี่ยมโบราณเลยนะครับพี่อ่าเลี่ยมโบราณเลยนะครับด้านหลังก็น่าจะเป็นรูปหัวใจเนาะ อ่าดูใกล้ๆครับ พระภาคกลมเป็นผลมะตูมนะครับมีมวลสารพระซุ้มกอผงวิเศษเนาะ อ่า แร่เหล็กก็มีนะครับพี่องค์นี้มีแร่เหล็กเนาะ อันนี้เลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ ด้านหลังครับ รายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกครับ อ่านี่ครับ พิมพ์ใหญ่เนาะอ่าอันนี้ก็จะมีคราบผลึกสีขาวขึ้นเลยนะครับ เป็นพวกคราบขี้เกลือนะครับพี่บางคนก็เรียกแคลไซต์นะ เนี่ยครับขึ้นแบบนี้เลยนะครับโอ้โห อ่านี่ครับดูแล้วละมุนตามากเลยนะครับพี่ ดูแล้วละมุนตามากๆเลยเนาะนี่ครับโอ้โห ด้านหลังครับอ่ารายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปครับอาจะเป็นชุดพระใส่กรอบนะพี่นะกรอบตลับจิวเวลรี่นะครับเนาะ ก็ราคาเท่ากันนะพี่นะเพราะว่าได้มาแบบนี้เลยนะครับพี่โอ้โห เพราะว่าบางที เอฟ ซี เราก็มีแบบชอบใส่กรอบก็มีนะครับเนาะอ่ะรายการที่สิบเจ็ดนะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับอ่านี่เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยด้านหลังครับแตก ลายสังคโลกแบบนี้เลยนะครับ อ่าองค์นี้ครับตรงกลางเกตมีตุ้มกลมๆด้วยนะครับอ่าเป็นพิมพ์ เจ ดี เล็กนะครับที่วัดระฆังนะครับ อ่านี่ครับองค์พระนะครับเนาะออกสีน้ำตาลนะครับตัดกับผนังอย่างสวยเลยนะครับพี่ผนังก็จะเป็นสีขาวนวลเนาะ เนี่ยครับโอ้โห อ่าด้านหลังจะเป็นหลังเรียบนะครับ มีลายแตกลายสังคโลกนะครับ อ่ารายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นใต้ฐานเนาะ อ่าเนื้อเก่าๆสวยๆเลยเลี่ยมอ่าอ่ากรอบตลับจิวเวลรี่นะครับพี่เกรด เอ เลยนะครับ เนี่ยครับโอ้โหดูครับค่าฟ้าขาวขึ้นผลึกเลยนะครับ แล้วก็มีเส้นสีธนะนะครับเนาะอ่ามีเส้นสีธนะนะครับ เนี่ยครับโอ้โห อ่ามวลสารชัดเจนนะครับพี่พิมพ์สวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับพิมพ์ใหญ่พระประธานเนาะด้านหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ ตรงนี้ครับด้านหลังอ่าจะเป็นหลังเรียบนะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับสวยๆเลยครับรายการที่สิบแปดนะครับพี่รายการที่สิบแปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเก้านะครับตรงนี้ครับ เป็นสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นอกตันนะครับพี่เนื้อโอ้โหเนื้อแกงเลยนะครับ อ่ะมาดูนะฮะใกล้ๆกันนะครับ อ่านี่ครับโอ้เนื้อแตกลายด้วยนะครับพี่เห็นไหม อ่าแก่งแตกลายนะครับตรงนี้เจ็ดชั้นนะครับอกตันวัดเกตนะครับ อ่าสวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ครับเห็นไหมครับพี่ด้านนี้แตกลายชัดเจนเนาะอ่า นี่ครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่อ่าหลังจะเป็นหลังเรียบเนาะมีรอยยุบรอยย่นต่างๆเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับรายการที่สิบเก้านะครับผมอ่า ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ อ่านี่ครับตรงนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพี่อ่า นี่ครับโอ้โหมวลสารชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ พระพักก็กลมเป็นผลมะตูมนะครับ อ่าเกรดจดซุ้มนะครับพี่องค์นี้เกรดจดซุ้มนะครับ นี่ครับ อ่าเม็ดแร่หยกเขียวนะครับ อ่าชอบถูกใจไปกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่าองค์นี้นะครับรายการที่อ่า ยี่สิบนะครับพี่ดูครับมวลสารเยอะมากเนาะอ่า เลี่ยมกรอบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับตรงนี้ครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ อ่าเนื้อแก่ตังอิ้วแตกลายงานะครับหลังก็จะเป็นหลังเรียบเนาะ อ่า นี่ครับมวลสารเม็ดแร่หยกเขียวเม็ดปลาซุ้มกอเห็นชัดเจนนะครับ อ่าเนื้อ แตกลายงานะครับพี่มีความ อ่าแก่ตังอิ้วอยู่ในตัวเลยนะครับอ่านี่ครับพิมพ์เส้นด้ายวัดระฆังนะครับ โอ้โหสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ อ่านี่ครับ อ่ามวลสารผ้าซุ้มกอนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมพิมพ์เส้นด้ายอ่าวัดระฆังนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองครับ อ่านี่ครับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์เจดีนะครับเนื้อแตกลายงาเนาะอันนี้จะออกอ่านวลนวลอมเหลืองนะครับพี่ อ่าเนี่ยครับ ลงกล้องนะครับนี่ครับมวลสารเม็ดแร่หยกเขียวแร่เหล็กก็มีนะครับพระซุ้มกอนะครับแหมถูกต้องตามตำราเลยนะครับพี่ พิมพ์เจดีวัดระฆังนะครับองค์นี้นะอ่า โอ้โหสวยๆเลยนะครับ อ่าด้านหลังครับอือหือ อ่ารายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่รายการที่ยี่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามครับอ่าองค์นี้ครับเป็นพิมพ์เข้าตุ่มนะครับพี่วัดเกตนะครับอ่าเป็นพิมพ์เข้าตุ่มวัดเกตนะองค์นี้ก็เลี่ยมกรอบสวยๆเลย อ่าเนื้อหนึกแกร่งนะครับแตกลายนะครับพี่อ่าเนื้อหนึกแกร่งแตกลายมีเขาเรียกว่าคราบปูนเปลือกหอยขึ้นเลยนะครับพี่อ่าองค์นี้ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับคราบปูนเปลือกหอยขึ้นเลยเนาะ อ่าหลังก็จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่อ่าองค์นี้นะครับ อ่านี่ครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ อ่ารายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ เอานี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับมีเส้นใต้ฐานเนาะอกวีด้วยนะครับพี่องค์นี้อกวีด้วยเนาะ อ่าหลังก็แตกลายแบบนี้นะครับพี่อ่า อ่ะมาดูกันใกล้ๆครับ อ่าองค์นี้ก็จะมีคราบอ่าฝ้าขาวเนาะเป็นพวกคราบแป้งนะครับพี่องค์นี้นะครับอ่า ขึ้นแบบนวลๆนะครับ อ่าอกวีนะครับมีเส้นสิทธนะด้วยนะครับองค์นี้นะครับอ่า อ่าชอบก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับ อ่านี่ครับด้านหลังครับ หลังจะเป็นหลังเรียบเนาะ อ่ารายการที่ยี่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ อ่านี่ครับอันนี้ครับอ่าเป็นสมเด็จก้อนนะครับอ่ากุวัดกัลยานะครับพี่ กุวัดกัลยาครับมีสี่องค์นะครับพี่ โอ้โหนี่บอกเลยว่าอ่า ราคานะครับผมเอา อ่า สี่องค์นะครับผมเอาแปดร้อยนะพี่นะอ่ามีสี่องค์นะครับ และเลี่ยมกรอบ พลาสติกเนาะอ่าเลี่ยมกรอบอ่าพลาสติก แบบนี้เลยนะพี่กันน้ำนะแล้วอ่าเป็นสามห่วงนะครับเนี่ยสามารถ อ่าห้อยอีกองค์หนึ่งองค์ได้นะครับเนี่ยครับ นี่อ่า นี่ก็ สวยเลยนะครับเป็นพระที่สมเด็จโตสร้างด้วยนะครับพี่ นะครับโอ้โหดูครับอันนี้ก็เนื้อหานะครับ ของพระกุวัดกัลยาก็จะลงรักปิดทองนะครับพี่แล้วก็มีคราบกุนะครับอ่าดูง่ายเลยเนาะ นะครับพระเนื้อหาจะมีคราบกุแล้วก็ลงรักปิดทองนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลยนะครับ อ่านี่ครับโอ้โหคราบรักนะครับพี่ องค์นี้นะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับแปดร้อยบาทนะครับพี่คุ้มแน่นอนนะครับสี่องค์เนาะอ่ะ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สองนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ อี พี นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ